สวัสดีค่ะ Topsib เบียน คุณคงเคยเจอสถานการณ์ หรือวันยอดแย่กันมาบ้างใช่ไหมคะ หากเป็นเรื่องเล็กน้อยก็ถือว่าฟาดเคราะห์กันไป แต่หากเป็นบุคคลดังต่อไปนี้ คงต้องบอกว่าซวยของแท้ เพราะพวกเขาโดนดีจนแทบร้องขอชีวิตเลยนะสิ เชื่อว่าถ้าคุณเห็นความบรรลัยวายป่วงเหล่านี้ เราคงจะโล่งใจ และรู้สึกว่าที่เจอมานั้นดีกว่ากันเยอะ เมื่อปลา hagfish ทำให้รถติด แล้วคนใช้รถคงกรี๊ดแตก หากลูกรักของคุณมีเมือกอะไรเหนียวๆติดทั้งคัน ซึ่งมันก็เป็นอารมณ์เดียวกับผู้คนบนถนนไฮเวย์ในออริกอน ที่รถบรรทุกคันหนึ่งเกิดเทกระจาดในระหว่างหลีกเลี่ยงเส้นทางก่อสร้างบริเวณดังกล่าวทำให้เจอปลา hagfish ในตู้คอนเทนเนอร์ น้ำหนักกว่า สามจุดสี่ ตัน ออกมา say hi ชาวโลกเต็มไปหมด แถมยังปล่อยเมือกขาวๆเหนียวหนึบออกมา ติดทั้งรถราและถนนหนทางเป็นของแถม ขนาดทำความสะอาดถนนก็ว่ายากแล้วนะบ่รถยนต์นี้จัดว่าหนักเอาเรื่องเลยล่ะ เฮ้อ อยู่ดีๆ ก็ต้องล้างรถชุดใหญ่ มีใครให้ซวยกว่านี้อีกไหมเนี่ย อย่างรถยนต์เด้งเข้าร้านขายยา จะมีกี่เปอร์เซ็นต์ในโลกกันคะ ที่นั่งอยู่ดีๆ แล้วจะมีอะไรสักอย่างกระเด้งมาชน แต่ครั้งนี้มันเกิดขึ้นจริงๆ โดยเป็นวิดีโอจากกล้องวงจรปิดในตุรกี ที่บันทึกภาพชายสามคนกำลังนั่งคุยกันในร้านขายยา จู่ๆก็มีล้อรถขนาดใหญ่ หลุดออกมาจากถนนมาอย่างแรง ชนเข้ากับต้นไม้หนึ่งที่ แล้วเปลี่ยนทิศเข้ามาประตูร้าน ยัง ยังไม่หมด เพราะมันยังเด้งต่อไป ก่อนจะไปหยุดที่ชายสองคน โชคดีที่ทั้งคู่ไม่ได้รับบาดเจ็บ แต่ก็ยังแอบงงว่ามันมาได้ยังไง แหม โดนเข้าอีรอบนี้ คงต้องหาทางไปเพิ่มแต้มบุญกันสักหน่อยแล้วล่ะ วันเทกระจาด คนเราทำงานเป็นเรื่องธรรมดาที่ต้องมีวันดีสลับกับวันแย่ๆ แต่ถ้าเป็นพนักงานสองคนนี้คงต้องบอกว่าบรรลัยและวายป่วงสุดๆ เพราะในขณะที่พวกเขากำลังยกลังขึ้นไป เพื่อเตรียมย้ายเข้าของ เมื่อหันไปเห็นขวดมอยเจอไรเซอร์เข้า จึงเผลอหยิบติดมือ เท่านั้นแหละ แผงไข่จึงร่วงลงมาเทกระจาด พื้นนี่เหลืองอ่อยไปหมด นับนับดูแล้วน่าจะเสียหายหลายร้อยฟอง ไข่แตกยังพอว่า แต่ต้องเสียเวลาคัดแยกอันที่ไม่แตก และทำความสะอาดครั้งใหญ่อีกเนี่ยสิ โอ๊ยตาย จะซวยอะไรปานนี้ จบงานนี้แล้ว อย่าลืมไปสะเดาะเคราะห์บ้างล่ะ เพื่อจะมีอะไรดีๆตามมาบ้าง รถยนต์จมลงในทะเลสาบน้ำแข็ง เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าต่อให้แหล่งน้ำจะเป็นน้ำแข็ง อย่ารีนำรถยนต์แสนรักไปจอดเด็ดขาด เพราะเดี๋ยวจะจมแบบไม่ทันสั่งลาได้ เหมือนอย่างกรณีของผู้คนที่แห่กันไปชมเทศกาลฤดูหนาวที่ทะเลสาบเจนีวา ที่นี้พอหาที่จอดรถไม่ได้ เจ้าหน้าที่เลยปล่อยให้ไปจอดบนทะเลสาบที่เป็นน้ำแข็งแทน แต่ด้วยน้ำหนักรถยนต์ที่มากเกินไป จนทานน้ำแข็งรับไม่ไหว รถยนต์จึงค่อยๆจมลงในทะเลสาบอย่างที่เห็น ร้อนถึงเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่ต้องเข้ามาช่วยกู้รถขึ้นมาอย่างทุลักทุเล ดีนะที่จมไปแค่นิดเดียว ไม่อย่างนั้นคงได้ซื้อรถยนต์ใหม่กันแน่นอน เป็ดละลาย มันเป็นเรื่องยากมากที่เหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นกับคุณ เพราะแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่สิ่งของจะละลายได้ ยกเว้นว่ามันจะร้อนตับแตกเหมือนอย่างในเมืองนี้ ซึ่งเราคาดว่าเจ้าของคงจะจอดทิ้งไว้กลางแดด พร้อมกับเป็ดยางแสนน่ารักตรงหน้ารถ แต่พอกลับมาเจอมันอีกครั้ง จากเป็ดน้อยน่ารักเมื่อเช้า ได้แปลงร่างเป็นของเหลวไปแล้วจ้า ถึงจะดูไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร ที่แน่ๆ เจ้าของรถคงเซ็งเป็ดไปอีกหลายวัน เพราะต้องมาทำความสะอาดคราบเหนียวๆหน้ารถนี่แหละค่ะ รอยไหม้จากกางเกงยีนขาด แฟชั่นกางเกงยีนขาดเป็นไอเทมเด็ดที่สาวๆหนุ่มๆสุดฮิปต้องมีไว้ติดตู้ แต่ก็อย่าลืมว่ามันไม่เหมาะกับวันแดดแรง เพราะมันอาจทิ้งรอยเอาไว้ให้แบบหญิงสาวคนนี้ ที่คงจะใส่ไปตามปกติ พอกลับมาบ้านและถอดออก ถึงกับแทบร้องไม่เป็นภาษา โอ้โห มาให้เห็นตั้งหลายแถบ แถมยังมีอาการแสบผิวด้วย มีอะไรแย่กว่านี้อีกไหม งานนี้จะโทษกางเกงยีนอย่างเดียวคงไม่ได้ ก็แดดมาร้อนจริงๆนี่นะ จอดรถยังไงให้น้ำแข็งเกาะ การที่จอดรถแบบมีที่ส่วนตัว ถือเป็นลาภอันประเสริฐ แต่ถ้าเลือกที่ผิดชีวิตก็จะเจอความซวยแบบนี้แหละค่ะ เพราะเจ้าของรถคันนี้เขานึกไม่ถึงว่าตรงที่จอดน่ะ มันอยู่ใกล้ท่อน้ำ วันดีคืนดีท่อเจ้ากรรมก็ดันแตก จนน้ำไหลออกมาเป็นทาง และเนื่องจากมันเป็นช่วงหน้าหนาวที่อุณหภูมิติดลบ จึงทำให้น้ำแปรสภาพเป็นน้ำแข็ง และที่แย่ที่สุดก็คือเสาน้ำแข็งที่ตรงมาจากท่อทั้งใหญ่ทั้งแข็ง ลามไปก่อรถยนต์ทั้งคัน ชนิดที่ว่าไม่ให้กระดิกไปไหนเลยค่ะคุณ คิดว่าถ้าเจ้าของรถมาเห็นลูกรักในสภาพนี้ สงสัยจะร้องไม่ออกแงเลย เจ้าบ่าวสะดุดรักตอนอุ้มเจ้าสาว งานแต่งสุดโรแมนติกทั้งที ใครบ้างล่ะจะอยากพลาด บางครั้งคนเรามันจะหน้าแตก อะไรก็หยุดไม่ได้ อย่างเช่นเจ้าบ่าวเจ้าสาวจากแอริโซนาคู่นี้ ที่ทุกอย่างลื่นไหลมาสดิบดี พอมาถึงตอนที่เจ้าบ่าวอุ้มเจ้าสาว วิ่งไปหาแขก ไม่รู้ว่าเกิดแข้งขาอ่อน หรือผีผลักยังไงกัน จู่ๆเจ้าบ่าวด้านสะดุดขาตัวเอง ล้มดังปาบ ในขณะที่เจ้าสาวก็ยังคงแอบจุกไปเบาๆ จากแรงกระแทกเหมือนกัน แต่ก่อนที่แขกเหรื่อจะตกใจมากไปกว่านี้ เขาจึงรีบลุกขึ้นมา แล้วอุ้มเจ้าสาวขึ้นมาใหม่ และทำพิธีต่อเหมือนเรื่องเมื่อกี้ไม่เคยเกิดขึ้น เอาน่า ถึงจะเป็นอะไรเฟลๆไปหน่อย แต่ก็เป็นที่น่าจดจำดีนะ นกขโมยอาหารมนุษย์ คนเราดวงมันจะอดกิน ต่อให้อยู่ใกล้ปากยังไงก็ไม่รอด อย่างเช่นชายหนุ่มคนนี้ที่กำลังจะเอาของโปรดเข้าปากอยู่แล้วเชียว จู่ๆ เจ้านกผู้หิวโหยก็ไม่รอช้า บินลงมาฉกไปต่อหน้าต่อตาเฉยๆ ปล่อยให้ชายผู้โชคร้ายถึงกับงงว่า เมื่อกี้อะไรแวบๆ ก่อนจะหัวเราะออกมาแก้เก้อโถเอ้ย อีกนิดก็จะได้กินแล้วเชียว ไม่รู้จะสงสารหรือขำก่อนดี เอาเป็นว่าวันหลังถ้ามีของโปรดในมือ ก็มองซ้ายมองขวาสักหน่อย จะได้ไม่โดนขโมยซึ่งซึ่งหน้าแบบนี้ไง แหวนมั่นบินลงน้ำ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนเรือในขณะพระอาทิตย์กำลังจะตกชายคนหนึ่งกล่าวว่าจะขอแฟนสาวแต่งงานสักหน่อยระหว่างที่ทุกอย่างกำลังจะไปได้สวยพอส่งสัญญาณให้เพื่อนโยนกล่องแหวนมากลายเป็นว่าส่งแรงไปนิดแทนที่จะรับได้ดันบินข้ามศีรษะตกลงไปในน้ำท่ามกลางความตกตะลึงของหญิงสาวและสักขีพยานว่าเมื่อกี้อะไรผ่านไปแวบๆว่าแล้วเพื่อนของชายหนุ่มจึงไม่รอช้ารีบกระโดดลงไปงมกล่องทันทีก่อนจะมาเฉลยกันภายหลังว่าในนั้นเป็นแค่กล่องเปล่าเท่านั้นดีนะที่นำแหวนออกก่อนไม่อย่างนั้นคงได้เสียเงินซื้อใหม่อีกรอบแน่ๆ เครื่องยนต์ของเครื่องบินไหม้ เวลาขึ้นเครื่องบินไปไหนสักที่ต่อให้บินบ่อยจนแอร์จำได้แค่ไหนเป็นใครก็หวั่นใจเรื่องความปลอดภัยด้วยกันทั้งนั้นเพราะไม่รู้ว่าจะซวยเมื่อไรเช่นเดียวกับผู้โดยสารสายการบินแอร์ฟรานซ์ในปี สองพันสิบเจ็ด ที่ครั้งนั้นได้นั่งเครื่องบิน Airbus เอ สามแปดศูนย์ กันตามปกติแต่ในขณะที่กำลังบินอยู่เหนือมหาสมุทรแอตแลนติกจู่ๆเครื่องยนต์เกิดขัดข้องขึ้นมาทำเอาผู้โดยสารต่างขวัญหนีดีฟอนั่งต่อกันไม่ติดไม่รู้ชีวิตจะเป็นยังไงบ้างโชคดีที่กัปตันมีชั่วโมงบินค่อนข้างสูงจึงนำเครื่องลงจอดที่อ่าวกูสได้อย่างปลอดภัย โดนกวางไล่ตามเพราะอาหารไม่พอการให้อาหารสัตว์แต่ละชนิดนอกจากจะเป็นอะไรที่พวกมันชื่นชอบแล้วปริมาณก็สำคัญถ้าน้อยไปก็อาจจะโดนแบบหนุ่มคนนี้ได้เมื่อวันหนึ่งเขาไปให้อาหารกวางที่สวนสัตว์ซึ่งน้องๆก็เข้ามารุมกันปกติแต่สงสัยจะให้ไม่ทั่วถึงกลายเป็นว่ามีฝูงใหญ่อีกฝูงรีบแหกเข้ามาแบบไม่ได้นัดหมายเล่นเอาชายหนุ่มตกใจควันหนีดีฝ่อวิ่งเตลิดเปิดเปิงทำเอาน้องกวางมองกันตาปริบๆเหมือนจะบอกว่าแค่มาขออาหารทำไมต้องวิ่งหนีด้วยเนี่ยกันนะดูหิวโหยสักขนาดนี้ให้น่ารักแค่ไหนก็ไม่กล้าอยู่ต่อหรอกจริงไหม เมื่อเครื่องผสมสีทำงานพลาดและเหตุการณ์สุดเฟลบางครั้งก็มาในรูปแบบของวันทำงานอย่างสาวสวยคนนี้ที่คงจะแอบง่วงในวันจันทร์จึงเผลอปิดฝาเครื่องผสมสีไม่สนิทงานนี้ชีวิตก็เลยมีสีสันขึ้นมาเนื่องจากมันเหวี่ยงสีซะจนบริเวณนั้นเละเทะไปหมดส่วนเจ้าตัวน่ะเหรอก็ยิ้มอ่อนกันไปสิเหลืองทั้งตัวและหน้าเลยเฮ้อเฮ้อคืนเจ้านายมาเห็นคงไม่ไหวโบนัสหายแน่ๆเอาหน้ายิ่งเลอะยิ่งเยอะประสบการณ์ถือซะว่าเป็นการทดสอบประสิทธิภาพของสีไงล่ะ สูบลมยังไงให้ยางแตกแดดดีแบบนี้คงต้องไปปั่นจักรยานสักหน่อยแต่พอมาดูอ้าวยางแบนนี่นะว่าแล้วก็ต้องสูบลมให้มันแข็งซะหน่อยจะได้ปั่นได้ราบรื่นตลอดทางแต่สงสัยมีดวงว่าจะไม่ได้ไปเพราะตอนสูบลมจักรยานอยู่ดีๆแล้วดันระเบิดดังตูมทำเอาทั้งคนทั้งน้องหมาสะดุ้งกันเป็นกุ้งเต้นหนีกันไปคนละทิศทางอุตส่าห์สูบสดิบดีเสียเวลาไม่พอยางดันมาแตกอีกอดไปข้างนอกเลยทีนี้เฮ้อน่าสงสารซะจริง โทรศัพท์ร่วงในกรงจระเข้ เมื่อคุณไปเที่ยวสวนสัตว์ทั้งทีคงจะอดใจไม่ให้เซลฟี่กับพวกมันไม่ได้ใช่ไหมคะ แต่ก็ต้องระวังนิดนึง เพราะบางทีมืออาจจะลื่นจนเผลอทำโทรศัพท์แสนแพงร่วงลงไปในกรงได้ ซึ่งหากเป็นพวกสัตว์อื่นยังพอมีเปอร์เซ็นต์ที่จะได้คืน แต่ถ้าเป็นจระเข้ตัวนี้คิดว่าซื้อใหม่น่าจะง่ายกว่า ดูแล้วมันน่าจะชอบมากๆ ขนาดคาบไว้แล้วยังยิ้มให้เลย ถ้าจะถูกใจขนาดนี้ยกให้ไปเล่นดีกว่าจ้า เต็นท์บิน หากคุณเป็นคนชอบกางเต็นท์เวลาไปแคมปิ้ง อาจจะต้องเช็คสภาพอากาศกันหน่อย ไม่อย่างนั้นวันดีๆอาจจะพลิกผันเป็นวันสุดซวยแทนได้ อย่างเช่นเหตุการณ์ดังต่อไปนี้ ที่นักท่องเที่ยวอุตส่าห์ไปกางเต็นท์กันซะดิบดี จู่ๆก็มีพายุขนาดเล็กพัดเข้ามา หอบเอาเต็นท์บริเวณดังกล่าวบินขึ้นฟ้า ผู้คนจึงพากันวิ่งไล่ตามจ้าละวัน ไม่รู้ของใครเป็นของใคร สุดท้ายก็ปลิวหายไปกับสายลมและแสงแดดหมด โธ่เอ้ย อุตส่าห์มาพักผ่อนทั้งที อยู่ดีๆที่หลับนอนก็บินไปซะงั้น ดีนะเป็นแค่ข้าวของ ถ้าคนปลิวด้วยนี่คงจะแย่กว่านี้ เรือบรรทุกสินค้าน้ำหนักเกิน เหตุการณ์นี้ชี้ให้เห็นว่าการโลภบรรทุกข้าวของเยอะเกินไป บางทีอาจทำให้เรือบรรทุกสินค้าใหญ่ๆ รับน้ำหนักไม่ไหวได้ อย่างเบาๆหน่อยก็น่าจะเป็นตู้คอนเทนเนอร์เอียงไปข้างใดข้างหนึ่ง หนักขึ้นมาอีกนิดก็คือเรือแยกกลางลำ หรือหนักสุดก็จะพลิกคว่ำจนสินค้าทั้งหลายจมลงทะเลไป แม้หลายๆเคสลูกเรือจะปลอดภัย แต่เป็นไปได้ก็ควรบรรทุกด้วยน้ำหนักที่พอดี ทุกฝ่ายจะได้ happy ไม่มีซีนตู้คอนเทนเนอร์แบะไปคนละทางสองทางแบบนี้ค่ะ ซ่อมท่อจนน้ำพุ่ง การซ่อมท่อน้ำทั้งที ช่างเขาจะปิดน้ำก่อน เพื่อไม่ให้มันไหลนองระหว่างทำงาน แต่บางครั้งคนเรามันก็ลืมไง ทีนี้พอมาถึงหน้างานแล้วจะย้อนไปก็ใช่ที่ แก้มันตรงนี้แหละ แทนที่ทุกอย่างจะไปได้สวย กลายเป็นว่าน้ำพุ่งออกมาเป็นน้ำพุย่อมๆ จนทำให้ทุกคนบริเวณนั้นเปียกไปตามๆกัน และยังไม่จบแค่นั้น หัวท่อประปาดันหลุดติดมือขึ้นมาอีก ทีนี้แหละได้อาบน้ำกันสมใจ ดีนะที่พี่ช่างอีกคน เขารีบหาอะไรมาปิดก่อน ไม่อย่างนั้นคงได้ทำน้ำท่วม จนเป็นข่าวหน้าหนึ่งแน่ๆ ลืมอุดช่องระบายน้ำเรือ ใครว่าเป็นเรือราคาแพงและจะไม่มีวันจม ภาพนี้คงเป็นคำตอบได้ดี แต่ไม่รู้ว่าเกิดจากความมึนของเจ้าของเรือ หรือว่าคนดูแลกันแน่ ที่ดันลืมอุดช่องระบายน้ำ เลยทำให้น้ำทะลักเข้าไปด้านในจนเรือจมอย่างที่เห็น งานนี้จึงต้องรีบกู้ขึ้นมาอย่างด่วน ส่วนมูลค่าความเสียหายนี่ก็หลายแสนบาท เพราะได้ข่าวว่าพวกอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆด้านในเจ๊งบงไปหมดแล้ว ส่วนเจ้าของคาดว่าคงหน้าแห้ง เพราะต้องเตรียมจ่ายค่าซ่อมกันต่อไป เสร็จงานนี้แล้วก็อย่าลืมอีกล่ะ จากหลักแสนอาจจะพุ่งทะยานเป็นหลักล้านได้ค่ะ
ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ